สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรารีวิวนะฮะ อัปเดตนะครับสินค้าเข้าใหม่นะครับเป็นรถอ่าเป็นอุปกรณ์นะครับ ต่อพ่วงนะครับยี่ห้อฟาร์มเทคนั่นเองโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับมาลงอีกหนึ่งล็อตนะครับ อ่าล็อตนี้นะครับมี หนึ่งจุดหก เมตรนะครับ หนึ่งจุดแปด เมตร แล้วก็ หนึ่งจุดเก้า เมตรนะครับ วันนี้มา เสริมทัพเข้ามาอีก เพื่อรองรับเกษตรกรนะครับที่ต้องการใช้โรตารี่ช่วงนี้นะครับ จะใช้งานโรตารี่กัน พอสมควรนะครับ นี่ฮะ โรตารี่ฟาร์มเทคมาลงใหม่นะครับ มีขนาด หนึ่งจุดหก เมตรนะครับราคายังเป็นราคาเดิมอยู่นะครับ สี่หมื่นแปดพัน นะครับโปรโมชั่นลด สองพัน บาทนะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดหก เมตรนะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับก็ลด สองพัน เหมือนกันนะครับโปรโมชั่นลด สองพัน ลูกค้ารับเองนะครับ หนึ่งจุดเก้า เมตร ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ลด สองพัน บาทเหมือนกันนะครับมาลงล็อตนี้นะครับ ช่วงนี้ขายดีมากนะฮะ ลูกค้าสั่งจองกันหลายตัวเลยนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ขนาดเล็กก็ยังมีนะฮะหนึ่งจุดอ่ามีแปดสิบห้าเซนนะครับแล้วก็ตัว หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสาม นะครับ แล้วก็ขนาดใหญ่นะครับสองเมตรสองเมตรยี่สิบแล้วก็สองเมตรสี่สิบก็มีนะครับสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับโปรโมชั่นยังเหมือนเดิมนะครับลด สองพัน บาทนะครับน่าจะถึงปลายปีนี้นะฮะ สนใจก็เชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับตัวแทนจำหน่ายโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับในเขตภาคกลางภาคเหนือนะครับผม นะฮะ ถ้าลูกค้าใกล้นะครับก็มีบริการจัดส่งนะครับก็คิดตามระยะทางเนาะ นะฮะสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด เปิดทำการทุกวันนะครับลูกค้า สนใจโรตารี่ฟาร์มเทคเชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโอเคครับสวัสดีครับ